เจ็ดเคโปเกมอนมาแล้ว
ชื่ออะไร
มันคือปิกาจู
ใช่ มันคือปิกาจู
และนี่ก็คือวิธีการปลุกเพื่อนให้ตื่นในตอนเช้า
เฮ้ยต้องย่องเบาๆเฮ้ยเพื่อนได้ว่าตื่นนอนแล้ว
มึงไม่ตื่นใช่ไหมเอาหมอนคุมแม่งตีซ้ำยังไม่ตื่นใช่ไหมและนี่ก็คือปืนฉีดน้ำ นี่ปืนฉีดน้ำใช่ไหมว่าไงนะเออเออเจอ ชิบหายละและนี่ก็คือความรู้สึกที่แท้จริงของการขัดเท้า โอ้แสบชิบหาย โอ้แม่งไงกูจะทนอีกนานไหมเนี่ยโอ้ โอ้กูจะตายละอันนี้ผมเชื่อว่าทุกคนเคยเป็น
โอ้แม่งไงลินน้ำ
เยอะเกินไปครั้งนี้แหละกูจะต้องไม่ซุ่มซ่ามเหมือนแต่ก่อนมันจะต้องไม่หกมันจะ แม่งไงชิบหายแล้วทางตัน
เออเจอ
ไอ้ป้าใช้ท่าจระเข้ฟาดหางแม่งเลย
ทำอะไรป้าไม่ได้หรอก
และนี่ก็คือการออกจากห้องแบบไม่ธรรมดา
เน่ดูท่าซะก่อนอืมกูนี่ผิวเหลือเกินนะเนี่ย ออกจากบ้านละ กาก
ของก็กากกูก็ทำได้ไหนมึงทำให้กูดูดิกูขอร้องอย่ามาใส่กูเลย หลับให้สบายนะเพื่อน
กูทุบมาตั้งงานแล้วเมื่อไหร่มึงจะออกมาสักทีเนี่ย
อ่ะกูรอมึงมาตั้งงานละ
โอ้โหกูถ้ามึงจะออกมาขนาดนี้นะตอนแรกมึงค่อยๆออกมาก็จบละโอ้โหแล้วเต็มเสื้อกูเลยหน้ากูด้วยฝาก็ไม่มีกูจะปิดยังไงเนี่ย เอ้ยเอ้ยขอโทษครับวันหลังผมจะระวังขอโทษครับขอโทษครับ เอ้ยขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับผมจะไม่ดื่มมากอีกแล้วขอโทษครับ เฮ้ยขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับผมจะไม่ดื่มมากแล้ว โอ้ยขอโทษครับผมตาไม่ดีเองเฮ้ย
และนี่ก็คือเรื่องที่อาจจะเกิดขึ้นเมื่อคุณยืมหูฟังเพื่อน
โอ้โห ถ้าจะเลอะขนาดนี้นะ เออกูเปลี่ยนใจละเดี๋ยวกูไปซื้อใหม่ก็ได้ ขอบใจมากพวก <laughs> อ้าผีหลอกอ่ะ กระทืบแม่งเลย
เพื่อนเดี๋ยวกูยิงแม่งให้
ชิบหายละ นี่กูไม่ได้จะจามนี่เป็นไงกูเต้นนะกูเต้นด้วยเลย
แล้วแกมาคริสต์มาสแล้ววันคริสต์มาส
กูเปิดประตูไม่เป็นแล้วทะลุแม่งเลย
ซานต้ามาแล้วฮะ
เฮ้ยอันไหนดีวะเฮ้ยคิดหนัก รู้สึกคิดหนักเอออันนี้ละกันเออ เออ
วันนี้มีเดทกับสาว
เออจะ ถ้าจะเป็นอย่างเงี้ยนะ กูไม่ไปละ เห็นหัวกูไหมหลบไป
มึงจะทำอะไรกูได้แลนซ์ซูเปอร์ฮีโร่มาแล้ว
เฮ้ยนั่นมึงจริงจังปะวะน่ะ โอ้โหเต็มไข่
และนี่ก็คือท่าทางของคุณตอนที่คุณหาโทรศัพท์ตอนเช้าอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะโทรศัพท์กูโทรศัพท์กูแม่งไอ้โทรศัพท์กูซื้อมาแพงซื้อมาแพงมากอดข้าวมาทั้งเดือนกว่าจะได้มาพลิกเตียงแม่งเมื่อคุณได้ยินเสียงกลแล้วคุณนอนไม่หลับ
โอ้แม่งจะกลดังไปไหนวะ ที่รัก
นี่เป็นไงแล้วกูทำได้แล้ว ผมยัง virgin สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอยู่เสมอนะฮะอ่าสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับบ๊ายบาย